สวัสดีครับผม MarkMetalFootballTravel ครับตอนนี้นี่ผมมายืนอยู่บริเวณด้านหน้าของ Military Cemetery of Dien Bien Phu นะครับหรือว่าแปลเป็นไทยก็คือสุสานทหารเดียนเบียนฟูครับก็ตั้งอยู่ในเมืองเดียนเบียนฟูครับที่ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของประเทศ Vietnam นะฮะตรงนี้นี่จะเป็นบรรยากาศบริเวณทางเข้าด้านหน้านะครับก็สังเกตนะว่าจะมีการสร้างเป็นลักษณะ คล้ายๆกับกำแพงหรือว่าหอคอยนะครับในการป้องกันพวกข้าศึกศัตรูนะครับเพราะว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยเป็นสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับทางประวัติศาสตร์ในด้านสงคราม ของทางประเทศ Vietnam นะก็เป็นสงครามในยุค ช่วงที่ Vietnam เนี่ยสู้รบกับทางด้านของฝรั่งเศสครับหรือที่จะรู้จักกันดีในนามชื่อของยุทธการเดียนเบียนฟูนะครับ ซึ่งเกิดขึ้นในช่วงประมาณยุค ทศวรรษที่ประมาณ 50 นะครับ ตรงด้านนี้นี่ก็จะเป็นภาพแกะสลักนะครับที่จะบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับ การสู้รบนะครับระหว่างฝ่ายกองกำลังเวียดมินหรือว่า Vietnam นะครับกับทางด้านของ กองกำลังของทหารฝรั่งเศสนะครับในสมัยอดีตเนี่ยฝรั่งเศสนี่ก็เคยเป็นเจ้าอาณานิคมของ Vietnam ในภูมิภาคโซนอาเซียนหรือว่าในแถบอินโดจีนเนี่ย ฝรั่งเศสนี่ก็เป็นเจ้าอาณานิคมของทั้งลาว Vietnam และก็กัมพูชานะครับ ก็เป็นประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนของเราเนี่ยครับทั้ง3ประเทศนะฮะ นี่ก็คือบรรยากาศบริเวณด้านหน้านะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นลานกว้างนะไว้สำหรับจอดรถแล้วก็จะมีพวกบรรดาร้านขายน้ำร้านขายเครื่องดื่มนะครับนี่ครับที่ตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าของ สุสานทหารเดียนเบียนฟูนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้ชมบรรยากาศบริเวณจุดของด้านหน้าให้ทุกท่านได้รับชมกันก่อนนะฮะ เนี่ยตรงด้านฝั่งนี้นี่ก็จะเป็นรูปของ ภาพแกะสลักนะครับเกี่ยวกับ เหตุการณ์เรื่องราวในยุทธการเดียนเบียนฟูนะครับเป็นการสู้รบกันในพื้นที่ของเดียนเบียนฟูในประเทศ Vietnam เนี่ยครับ ก็ถือว่ามีการสู้รบกันค่อนข้างจะดุเดือดเลยทีเดียวครับในสมัยอดีตนะฮะเอาครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศด้านในของสุสานทหารเดียนเบียนฟูพร้อมกันครับ เอาครับตอนนี้นี่ผมก็เดินเข้ามาบริเวณจุดด้านในของสุสานทหารเดียนเบียนฟูนะฮะตรงนี้นี่ก็รู้สึกว่าจะมีคล้ายๆเป็น ลักษณะของพวกดอกไม้แล้วก็มีธูปด้วยนะฮะ นะครับธูปไว้สำหรับ จุดบูชาเคารพสำหรับบรรดาผู้วายชนนะครับก็เสีย ค่าธรรมเนียมประมาณ 10,000 ด่ง Vietnam นะครับ ก็จะมีพวกบรรดาชาว Vietnam เนี่ยมาจุดธูปนะครับ เพื่อไหว้พวกบรรพบุรุษผู้เสียสละในสงคราม ยุค ยุทธการเดียนเบียนฟูนะครับ ก็สถานที่แห่งนี้นี่เข้าฟรีนะครับ เปิดตั้งแต่เช้าเลยแล้วก็จะปิดตอนประมาณ 17:30 น.นะฮะตอนนี้ที่ผมมาถ่ายคลิปเนี่ยเป็นช่วงเวลาประมาณ 10 โมงเช้านะครับ เนี่ยครับก็จะมีคำอธิบายนะฮะก็ส่วนใหญ่นี่เป็นภาษา Vietnam ทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็จะมีเป็นกระถางธูปปักเอาไว้นะฮะ เนี่ยครับแล้วก็จะมีคนมาจุดธูป สักการะอยู่บริเวณด้านนี้นะฮะ สำหรับในช่วงยุทธการเดียนเบียนฟูในกินระยะเวลาในการสู้รบเนี่ยประมาณ1เดือนกว่านะครับเริ่มขึ้นเนี่ยประมาณเดือนมีนาคมครับแล้วก็สิ้นสุดประมาณเดือน พฤษภาคมของปีค.ศ. 1954 นะฮะ ก็กินระยะเวลา1เดือนกว่าสำหรับการสู้รบระหว่างฝ่ายเวียดมินกับกองกำลังของฝรั่งเศสนะครับ ก็ผลของการสู้รบเนี่ยก็เป็นทางด้านของฝ่ายเวียดมินหรือว่า Vietnam นะได้รับชัยชนะนะครับแต่ก็มีพวกบรรดาทหาร เสียชีวิตในเหตุการณ์ยุคนั้นเนี่ยค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับเสียชีวิตไปค่อนข้างมากส่วนฝรั่งเศสที่เป็นฝ่ายพ่ายแพ้เนี่ยกองกำลังเขาเสียน้อยกว่านะครับแต่สุดท้ายเนี่ยก็ เป็นฝ่ายพ่ายแพ้กับทางด้านของกองกำลังเวียดมินไปนะครับ เดี๋ยวก็จะมีบริเวณทางขึ้นด้านบนนะครับแต่ผมจะเน้นถ่ายให้ชมบริเวณจุดด้านล่างก่อนนะครับ สถานที่ก็ค่อนข้างจะกว้างใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับสำหรับ สุสานทหารเดียนเบียนฟูนะก็จะตั้งใกล้อยู่กับเนินเขา A1 นะครับซึ่งถือว่าเป็น จุดยุทธภูมิหรือว่าจุดที่สู้รบกันนะครับระหว่าง ฝ่ายฝรั่งเศสแล้วก็ฝ่าย Vietnam นะครับในช่วงสงครามเดียนเบียนฟูนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่เมืองเดียนเบียนฟูนะครับก็เป็นเมืองที่ตั้งของ เหตุการณ์สู้รบครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็จะมีกลิ่นอายของการสู้รบเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ยุคสงครามเดียนเบียนฟูให้ได้ชมกันค่อนข้างจะเยอะนะครับถือว่าเป็นจุดขายของที่เมืองนี้เลยนะครับสำหรับที่เดียนเบียนฟูเนี่ยตรงนี้นี่ก็จะเป็นหลุมศพของผู้เสียชีวิตครับบรรดาทหารชาว Vietnam นะเขาว่ากันว่ามีประมาณเกือบๆ 1,000 หลุมศพนะครับ เนี่ยครับก็ลักษณะก็จะคล้ายๆกันนะครับแล้วก็จะตั้งเรียงรายกันยาวเลยนะฮะ นะครับก็ถือว่าเป็นผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้เสียสละ ในการปกป้องประเทศ Vietnam นะในช่วงสมัยยุค สงครามเดียนเบียนฟูนะครับ เนี่ยครับก็จะมีการจุดธูปนะครับ ไปตามหลุมศพต่างๆนะครับ ก็ทหารบางคนเนี่ยก็อาจจะเป็นบรรพบุรุษของ ผู้ที่มีชีวิตอยู่ในปัจจุบันนะครับพวกลูกหลานเนี่ยก็จะมาจุดธูปกราบสักการะกันนะฮะ นะครับก็มีเป็นแถวยาวเลยนะครับสำหรับ หลุมศพของบรรดาผู้เสียชีวิตหรือว่าผู้สละชีพในยุทธการ Dien Bien Phu นะครับ เหตุการณ์สู้รบครั้งนั้นเนี่ยก็จะมีการใช้พวกยุทโธปกรณ์ต่างๆครับรถถังปืนนะครับ นำมาเป็นอาวุธในการโจมตีพวกบรรดาศัตรูกันนะฮะ Vietnam เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าพวก อาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยค่อนข้างจะ ล้าสมัยกว่าทางด้านของฝรั่งเศสนะครับแต่เราก็ได้เรียนรู้นะครับว่า บางทีเนี่ยพวกอาวุธเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่เป็นฝ่ายชนะเสมอไปนะฮะ อย่างในยุคสงคราม Vietnam เนี่ย Vietnam ก็ใช้วิธีการสู้รบแบบกองโจรครับหรือว่าการซุ่มโจมตีครับแล้วก็เป็นฝ่ายที่สามารถ มีชัยต่อฝ่ายสัมพันธมิตรหรือว่าสหรัฐอเมริกาได้ครับจนทางด้านของอเมริกาเนี่ยต้องล่าถอยออกไปนะฮะ ก็สำหรับที่ Dien Bienฟูเนี่ยคู่ขัดแย้งของ Vietnam เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางด้านของฝรั่งเศสนะครับ แต่ถ้าไปทางโฮจิมินห์ซิตี้ตรง อุโมงค์กูจีเนี่ยคู่ขัดแย้งของพวกเขาเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของฝ่ายสหรัฐอเมริกา นะครับ นี่ครับหลุมศพจำนวนมากเลยนะครับที่ตั้งอยู่ภายใน พื้นที่ของสุสานทหาร Dien Bienฟูนะครับ บรรยากาศด้านภายในนี้ค่อนข้างอย่างเงียบสงบนะฮะ การที่จะเข้ามาชมเนี่ยก็ต้องชมด้วยความสำรวมครับเพื่อให้เกียรติ แก่บรรดาผู้เสียชีวิตหรือว่าผู้วายชนในเหตุการณ์ยุคสงครามนะครับ นี่ครับ ก็เห็นนะครับว่าหลุมศพนี่จะตั้งเรียงรายกันค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วก็จะมีการปลูกพวกต้นไม้นะครับเพื่อให้ความร่มรื่นความสดชื่นนะฮะ นี่ครับบรรยากาศ ด้านภายในของ สุสานทหาร Dien Bienฟูครับส่วนเนินเขา A1 ซึ่งเป็นอีกหนึ่งจุดท่องเที่ยวของที่ Dien Bienฟูเนี่ยจะตั้งอยู่บริเวณฝั่งตรงข้ามนะฮะ ก็ผมมาพักนี่ก็อยู่ไม่ไกลจากเนินเขา A1 นะครับเดินมาสะดวกสบายนะครับ ระยะทางนี่ไม่เกิน300 เมตรนี่ก็ถึงแล้วนะครับ ส่วนตรงด้านนี้นี่ก็จะเป็นหลุมศพ ของบรรดาทหารนะครับ ที่ตั้งอยู่ค่อนข้างจะโดดเด่นเลยนะฮะ ก็ดูค่อนข้างจะโดดเด่นกว่าหลุมศพอื่นๆนะครับก็น่าจะเป็นนายทหารที่ค่อนข้างจะ มีความสำคัญแล้วก็มีชื่อเสียงเลยครับในเหตุการณ์ยุทธการ Dien Bienฟูนะครับตรงนี้นี่มีอยู่2หลุมศพนะครับ แล้วก็ จะถูกรายล้อมด้วยหลุมศพทหารอีกมากมายนะครับ แล้วก็ฝั่งตรงนู้นนี่ก็จะมีอีก2หลุมศพนะฮะ ก็สถานที่แห่งนี้นี่เข้าชมฟรีนะครับไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายนะฮะ ใครที่มาเที่ยว Dien Bien Phu นี่ก็สามารถมาเดินเที่ยวกันได้สบายๆครับเพราะว่า สถานที่เนี่ยก็ตั้งอยู่บริเวณย่านใจกลางเมืองนะฮะ ด้านหน้านี่ก็จะมีเป็นรูปปั้นด้วยนะครับ ตรงนี้นี่รู้สึกว่าจะเป็นรูปปั้นของผู้หญิงชาว Vietnam นะฮะ แล้วก็ด้านล่างนี่รู้สึกว่า คล้ายๆกับเป็นรูปปั้นของเด็กนะครับ นี่ครับรูปปั้นของผู้หญิงชาว Vietnam ครับ ก็ในชุดพื้นเมืองครับอ่าวใหญ่นะฮะ แล้วก็อีกด้านฝั่งหนึ่งนี่ก็จะมีรูปปั้นนะเป็นรูปปั้นคล้ายๆกับสีทองนะฮะ รูปปั้นด้านนี้นี่ก็จะเป็นรูปปั้นของผู้ชายนะฮะ ก็น่าจะเป็นพวก ทหารชาวเวียดมินหรือว่าชาว Vietnam เนี่ยนะครับ มีอาวุธในมือนี่ก็มีปืนนะครับ นี่ครับภาพอาจจะย้อนแสงสักหน่อยนะฮะ เดี๋ยวไปชมบริเวณอีกจุดหนึ่งนะครับ เนี่ยจุดบริเวณด้านหน้าก็ จะเป็นจุดไว้สำหรับ สักการะนะครับ นี่ครับก็จะมีคล้ายๆกับเหมือนกับพวงหรีดบ้านเรานะฮะ บริเวณด้านหน้านะตั้งอยู่ ค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ แล้วก็มีคำเขียนเป็นภาษา Vietnam ครับด้านหน้านะครับ จุดปักพวกกระถางธูปนะครับไว้สำหรับสักการะนะฮะ นี่ครับคำเขียนภาษา Vietnam นี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอ่านไม่ออกนะฮะ นี่ครับบรรยากาศบริเวณด้านหน้าของ พื้นที่สุสาน Dien Bien Phu นะครับหรือว่าสุสานทหาร Dien Bien Phu นะฮะ ก็สถานที่นี้ค่อนข้างจะกว้างใหญ่ครับแล้วก็จะมองเห็นพวกบรรดา หลุมศพจำนวนมากครับซึ่งเป็นหลุมศพของทหารผู้เสียชีวิตหรือว่าเสียสละ ในเหตุการณ์ ยุทธการ Dien Bien Phu ครับซึ่ง Vietnam ได้มีการสู้รบกับทางด้านของฝรั่งเศสครับในช่วงปีค.ศ. 1954 นะครับ ก็มาเที่ยวกันได้ครับ เข้าชมฟรีนะครับเปิดให้ชมตั้งแต่ช่วงน่าจะประมาณ 8 โมงนะครับจนไปถึงประมาณ 17:30 น.หรือว่า 5 โมงครึ่งนะครับ แล้วก็ไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายครับสำหรับ ด้านภายในของสุสานทหาร Dien Bienฟูนะฮะ เอาครับสำหรับคลิปเรื่องราวของสุสานทหาร Dien Bienฟูครับที่ตั้งอยู่ในเมืองเดียนเบียนฟูของประเทศ Vietnam ก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณครับ